กับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เป็น W202 นะครับ เป็นรุ่นรีโมทปุ่มเดียวก้านดีดนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวนะครับ เป็นกังวลว่าจะหายหมด ก็เลยจำเป็นจะต้องสำรองเพิ่มนะครับ ช่างกุญแจเอชินนะครับ วิ่งมาคนละครึ่งทางกับคุณลุงนี่เลยครับ เจ้าของรถนะครับนี่หันมาแผนนี้ปุ๊บนะครับ เราวิ่งมาถึง
ครับ สวัสดีครับผมนิวัฒน์ครับ
ครับ ครับนี่ลุงนิวัฒน์นะครับ เป็นคน
ครับ
สุโขทัยนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับปุ๋ยนะครับ
ครับผม
วิ่งมาให้เราทำกุญแจนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ทำเสร็จก่อนที่จะส่งมอบเราจะทดสอบให้ลุงก่อนทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ลุงดูก่อนนะครับมา
ครับ
ตามเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจที่หายากนิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับรีโมทเดิมลุงนะครับ ยิงนะครับ สังเกตไฟกระพริบลงไปแล้วนะครับรีโมทเดิมของลุงเนี่ยอาการเนี่ยคือปัญหามันจะกระพริบพร้อมกันนะครับ แดงสลับเขียวนะครับ แต่ก็ยังสามารถสตาร์ทติดอยู่นะครับ แต่เวลาเราโปรแกรมดอกใหม่ให้ของลุงนะครับ ตัวนี้เป็นดอกแท้ของ W202 เลยนะครับ สังเกตเวลากดปุ่มปุ๊บนะครับ ของเราจะ smooth แล้วก็ ระบบทำงานเต็มก็คือล็อกจะขึ้นไฟแดงอันเดียวนะครับ นี่เปิดนะครับ สังเกตไฟนะครับมาใกล้เลยครับ ให้ดูไฟ นะครับ ล็อก ล็อกจะเป็นแดงนะครับ กดปุ่มจะเป็นเขียวนี่เปิดได้นะครับ ล็อกอีกทีนึง เป็นแดงนี่คือรีโมทใหม่ที่เราโปรแกรมขึ้นมาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ส่วนรีโมทเดิมของลุงนะครับ อาการเดิมก็คืออย่างนี้ นะครับ กดที่ไฟสองแดงนะครับ แดงเขียวกระพริบเลยนะครับ แต่ก็เปิดได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่มันจะสับสนนิดนึงนะครับ
ครับ
ถ้าปลดล็อกเขาก็จะแดงสลับเหมือนกันนะครับ ล็อกปลดล็อกเหมือนกันหมด นะครับ แต่ เวลาเราทำใหม่ของเราจะสมบูรณ์แบบนะครับ มาเรา test สตาร์ทด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นหายากนิดนึงนะครับ เป็นเกียร์กระปุกคือเกียร์ manual เกียร์ธรรมดานะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับดูตำแหน่งเกียร์เป็นว่างนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปบิดไอจีออน เรียบร้อยนะครับ เครื่องฟิสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ก็ เรื่องกุญแจก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบทั้งในระบบสตาร์ททั้งในระบบตัวนะครับ central lock ก็ทำงานสมบูรณ์แบบนะครับ ตอนนี้เราก็จะส่งมอบให้กับลุงนิวัฒน์นะครับ
ครับผม
รูปหล่อเลยอายุ 70 ปียังแข็งแรงนะสุดยอดมากครับ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณช่างมากเลยครับ
ค่ะค่ะ
ครับ เก่งมากครับยอมรับว่าช่างเก่งเก่งมากครับมาทำกุญแจให้ผมได้
ค่ะขอบคุณมากครับเรามาไกลถึงนนทบุรีเลยมาถึงสุโขทัย
ถูกใจมากถูกใจมากเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าใครมีปัญหา
ครับ
เรื่องกุญแจ
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะ
ทุก
ลงเฟซลงไลน์ให้เห็น
ครับ
ถ้าสนใจงานติดต่อผ่านผมได้
แนะนำได้เลยครับตามเบอร์นี้เลยครับนี่เลยนะครับเบอร์เรานะครับ083897นะลุงเดือนตรงนี้หน่อยนะครับ
นะเดี๋ยวผมจะได้แนะนำให้ ครับ ครับ
แนะนำตามเบอร์นี้เลยนะครับลุงเนาะ สุดยอดมากครับเรื่องกุญแจไว้ใจเราครับช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครั
ครับขอบคุณครับขอบัครับขอบคุณช่างมากเลยครับถูกใจมากเลย
บขอบคุณลุงมากคร บครับครับครับ ครับ
ถูกทำให้ถูกใจมากเลยครับถูกใจมาก
ขอบคุณ